สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่มานะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาแก้ไขปัญหาอีกแล้วก็เป็น Premiere Pro นะครับ ที่โยนไฟล์ไม่โยนไฟล์เสียงนำไฟล์ลงไปในไทม์ไลน์แล้วเสียงมันไม่มา แก้ไขง่ายนิดเดียว ใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีแน่นอน ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอน เดี๋ยวผมลองโยนไฟล์มานะครับ เห็นไหมครับ ไฟล์เสียงไม่มาแล้วครับ คือวิธีแก้ง่าย ๆ ให้เราไปแตะที่ ด้านซ้ายของไทม์ไลน์นะครับ ก็มันจะมี ตัว A1 เห็นไหมครับ ทั้งสองด้านนะครับ ติ๊กไปเลยครับ คือ สาเหตุที่มันไม่มา อันเนี้ย เพราะมันไม่ได้เปิดอันนี้ไว้ มันก็จะไม่โชว์เส้นนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวขอกดนิด <laughs> ขอกดเปลี่ยนก่อน เห็นไหมครับ พอเรากดปุ๊บโยนมา มาเลยครับ โอ้โห ขั้นตอนมีแค่นี้เอง เหมือนกันนะครับ ถ้าไฟล์ภาพไม่มาด้านบน ถ้าเราไม่ติ๊กไว้ มันก็ไม่มา เห็นไหมครับ ง่ายแค่นี้เอง จุดใต้ต่ำตอ โอ้โห ลึกว่ายาก เห็นไหมครับ วิธีแก้ไขง่ายนิดเดียว เดี๋ยวผมลองเอาไฟล์ที่มีเสียงมาให้ฟังดีกว่า ว่ามันมาไหมเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ โอเค วิธีแก้ไขมีแค่นี้ครับ ไม่ยาก ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ทำงานตัดต่อนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ Subscribe ช่องพี่มาไว้นะครับ ก็จะมี คลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวผมเอง แล้วก็เกี่ยวกับงานต่างๆที่ผมทำแล้วคิดว่ามันจะมีประโยชน์เอามาลงให้ทุกคนได้ดูกัน ไว้เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วย บ๊ายบาย